สวัสดีค่ะตัวเองที่กำลังดูอยู่ เพราะว่าดูกันอยู่สองคน
<laughs> จ้ะ
นี่ก็เป็นบ้าน Wabi Home ที่ผ่านไปแล้วตั้งแต่เดือน เดือนเท่าไหร่วะสิบสองเดือน
เดือนสอง
สองเหรอกุมภานะคะ
เออ
เดือนสองเดือนนี้เดือนเก้านะคะ ผ่านไปแล้วแค่เจ็ดเดือน สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ ถ่ายทีไรก็จะถ่ายชั้นสองนะคะ เพราะชั้นสองเราจะอยู่อาศัยเยอะที่สุด อืม ก็เหมือนเดิม คือติดช่วงโควิด ก็มีสถานการณ์หลาย ๆ อย่างที่แบบว่า
มาดู
อืมเอาเหยียบของสถานการณ์หลาย ๆ อย่างที่แบบว่าทำให้มันชะงักไปบ้างไม่ว่าจะเป็นคนงานติดหรือคนงานไม่ติดแต่ต้องโดนกักตัว อันนี้ก็มีความคืบหน้าคืออยู่ไกลๆแล้วมันพูดไม่ค่อยได้ยินเนาะมีความคืบหน้าก็คือเริ่มเจาะรูทีวีแล้วค่ะทีวีก็จะได้มานะคะ สีเสืออะไรนี่ก็คือทาอย่างที่บอกคือทาผิด แต่ว่าเราก็อาจจะรับได้หรือไม่ได้ต้องรอดู ลามิเนตที่ติดตรงนี้ก่อนลามิเนตมันจะเป็นสีออกขาวๆที่เห็นเป็นสีเขียวๆนี่ไม่ได้เป็นโรคนะคะ คือคือกระจกของบานที่เปิดระเบียงเนี่ยมันเป็นฟิล์มสีเขียวนะคะ มันก็เลยเห็นเป็นเงาในนี้เป็นสีเขียวไปด้วยเขียวอ่อนๆสบายตาเวลาเรามองออกไปมันก็จะแบบ สบาย เพราะว่าข้างนอกจะมีต้นไม้เต็มเลยตามคอนเซ็ปต์เดิมที่วางไว้ แต่ตอนนี้คือเงินหมดแล้วนะคะ ไม่มีต้นไม้หญ้ายังไม่มีเลยนะคะพอมาตรงนี้ อันนี้เป็นประตู ซึ่ง
ปัญหาเยอะมาก
ปัญหาหลายรอบแต่ว่าก็แก้ไขไปได้ด้วยดีนะคะ สวยกริ้งเลยนะคะ มาดูที่ตู้เสื้อผ้าที่วันก่อนของมาลงเนาะมีเฟอร์นิเจอร์ไม้อะไรเต็มเลย ก็เริ่มทยอยใส่เข้าไปแล้วค่ะ
แล้วก็ถอดออกไปอีก
ก็นี่เป็นตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ นี่คือมาใหม่หมดเลยทิ่มลงไปเลย อันนี้เอาลิ้นชักไปทำสีอยู่นะคะ ก็ได้ประมาณนี้เราไม่เรามันจะไม่ปิดนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเงินหมดข้อแรกนะคะ ก็คือไม่ต้องมีฝาเลยเปิดไว้เลย ไม่ใช่คือตั้งใจจะเป็นจะเป็นราวผ้าม่านนะคะ ให้แบบสไตล์รีสอร์ทจริงๆก็คือการประหยัดนั่นแหละ มันใกล้ๆกันมีเส้นบางๆคั่นอยู่ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่เราไม่ได้แต่งหน้าหรอกเอาไว้ไว้วางของเวลาเรากลับมาจากข้างนอกอะไรปุ๊บเราก็จะชอบหมกหมกอยู่ตรงนี้ลิ้นชักเปิดไงอะ
มีลิ้นชักด้วยอยากให้ดู ไม่เออมันต้อง
เออลิ้นชักเดี๋ยวน่าจะมีอย่างนี้เหรอ
ยกแล้วก็ เออดึงดึง
ลิ้นชักเปิดไงยังไม่แน่ใจนะคะ
เออ
ก็ประมาณนี้ก็จะมีกระจกติดตรงนี้ ซึ่งกระจกสั่งมาแล้วจาก Shopee ราคาไม่แพงเลย ปรากฏว่าไงจ๊ะ พังค่ะกระจกโคลงเคงตอนนี้กำลังมีเรื่องเคลมกันอยู่ ก็จะต้องส่งไปขอเงินคืนทั้งหมดนะคะ ซึ่งแพงมากกระจก ไอชุดเนี้ยก็แบบหลายหมื่นนะ กระจกแพงกว่านี้อีกแปดร้อยกว่าบาท อืมนะ โอเค ห้องน้ำจ้ะไอ้นี่ติดแล้วนะ นี่ติดแล้วนะ
แต่ไม่รู้ว่าเปิดยังไง
แต่ยังไม่แน่ใจวิธีการเปิดนะคะ จะต้องแงะไหมไม่แม่อาจจะหยิบที่ปิดที่ปิดไอ้ข้างในปะ
เดี๋ยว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 ต้องเมนชั่นข้างบนนี่ยังไม่มา
ไหนคะ ตรงนี้ก็ทำด้วย คุณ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 พี่ถ่ายคุณพี่ถ่ายไม่ได้เห็นหน้าดิฉันเลยอะค่ะหมายถึงว่าไม่ได้เห็นตามจริงอะค่ะ
ไม่รู้ทำไปทำไม
อันนี้ก็คือว่าพอดีเรารู้สึกว่าประตูติดมาเตี้ยเกินไป เพราะว่าไปอมพื้นข้างล่างเยอะนะคะ อมพื้นข้างล่างเยอะเกินไปก็เลยทำให้ประตูดูเตี้ยลง แล้วเราให้ทำยังไงดีให้ประตูมันดูสูงขึ้นนะ เราก็เลยคิดเองนะคะ คุณสุพจน์ก็คิดเอง ว่างั้นเติมไม้ตรงนี้ข้างบนละกันให้มันเป็นสีเดียวใกล้ๆเคียงๆนะคะ แล้วก็มีกรอบมีวงมีอะไรเขาเรียกอะไรวะวงกบเหรอ
อืม
เพิ่มขึ้นไปทำให้ดูประตูมันดูสูงขึ้นนะคะ หลอกใครหลอกตัวเอง เพราะว่า
เท่าไหร่เท่าไหร่
เราอยู่เอง อันนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ
สองพัน
สองพัน บาท ภูมิใจ คือภูมิใจแหละดูออกนะคะ ก็คือถามว่าหลอกใครให้ดูประตูยาวขึ้น ก็คุณนี่แหละจ้าผมอยู่เองไง ไม่ได้ให้ใครเข้ามาในห้องนอนไง หลอกตัวเองก็ยังต้องทำ สองพัน บาท อ่ะ มาดูข้างใน วันนี้ติด งานที่เพิ่มขึ้นนะคะ พูดดังนิดนึงเพราะว่าอยู่ในนั้นไม่ได้ยิน ก็คือ top หินนะคะ top หินตรงนี้ เราเปลี่ยนหน้าไม่ได้แล้วเนอะ เป็นหน้าหลังอ่ะ
ลองดิ
จะได้ คุณพี่จะได้เห็นไม่ได้แล้วนะ
เออนั่นน่ะ
เอ่องานที่เพิ่มขึ้นก็คือ top หินข้างล่างนี้สีขาว เอ้ยสีดำ สีขาว แล้วก็อันนี้นะคะ โถมาแล้ว โถนี้ไฟจะส่องตรงมา ไฟจากข้างบนนะคะ แล้วก็ก๊อกมาแล้วนะคะ ก๊อก คุณพี่คะถ่ายให้ดูด้วยค่ะ ก๊อกคุณพี่มือใหม่มากๆเลยนะคะ ก๊อกมาแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็ติด top หินด้วย นะคะ ฝั่งนี้ก็ติด top หินด้วย ห้องน้ำชั้นสองก็ยังไม่มีอะไร ก็จะมีแบบการคาดเดาพิเศษก็คือบางวันน้ำไหล บางวันน้ำไม่ไหล เอ๊ะ ยังไงกันนะ ระบบน้ำของที่นี่เป็นยังไง อันนี้เราจะต้องเข้าคอร์สศึกษาอย่างเร่งด่วนไปนะคะ
ใช่
เพราะว่า
มาถึงจะลองก่อนเลย
งงแล้วสับสนบางวันน้ำตรงนี้ไหลแต่น้ำตรงนั้นไม่ไหล เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น บางวันท่อน้ำข้างบนใช้ได้ข้างล่างใช้ไม่ได้ข้างบนสลับกันไปมา ไม่เป็นไร เราจะพร้อมเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ อ่ะ น้ำไหลดีนะคะ น้ำไหลดี
อาบน้ำเลยไหมร้อนไหม
อาบน้ำได้ อาบน้ำได้
เหมือนร้อนนิดนึงนะ
อันนี้เป็น rain shower นะคะ ซึ่ง rain shower ถามว่าชีวิตใช้ไหมอะ
ใช้
อ่ะ ใช้ก็ได้
ปีละครั้งอย่างน้อย
ปีหนึ่งสักครั้งหนึ่งก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ ไม่ได้ซื้อของแพงอะไร แพงมากจ้ะจบ อันนี้ลูกบิดประตูซื้อมาจาก Shopee ใช่ไหมคะ หรือไงนะ
เออ Shopee
Shopee นะคะ ราคาเท่าไหร่
ประมาณ หกร้อยแปดสิบหกร้อยห้าสิบ
หกร้อย หกร้อยนะคะมาดูใกล้ๆนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบเหลี่ยมนะคะ เพราะว่าคุณพี่เขาบอกว่าเขาชอบแบบเหลี่ยมมันจับแบบ
คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก
จริงๆชอบแบบมน แต่แบบมนมันไม่มีไงมันหมด แล้วก็ชอบสีนี้ คือไม่เอาสีเงินเงิน เพราะว่าเรารู้สึกว่าสีเงินมันแบบ มันดูแบบ
ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาไปไม่เอาไม่ชอบ
อืม
เอาแบบดีนี้คือเรียกสีอะไรกันไม่รู้อะ
เออลงดำอะไรไม่รู้แต่ว่ามันเอียงเห็นไหมเอียงทุกอันเลย
ลงดำโอเค มันเอียงทุกอันเลย เขาบอกว่ามันจะเอียงลงมาไม่เท่า ไม่เท่า
ใช่ไหมล่ะกันมองเลย
เอียงไหม ก็นิดนึง เอียง เอียง เอียงนิดนึงนะคะ อาจจะต้องให้แก้ไขนะคะ โอเคจ้ะ จบชั้นสองก่อนเนอะ